สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ครับผม
สวัสดีครับโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชมวันนี้เรามีอะไรดีๆมาบอกท่านผู้ชมตามเคย
อืม คือมีเรื่องดีๆจาก FC นะครับ
อ่าฮะ
ที่ไลน์มาบอก
ครับผม
เมื่อตอนสักครู่นี่ก็
ว่า
เลย เขาก็เลยไลน์มาบอกก็เลยนึกกันได้เนาะเราก็เลยมาพูดให้ฟังเลยครับ สดๆนะครับ
วันนี้ลูกใต้ใบตามเคยเรามาพูดหัวข้อที่เราจะพูดกันก่อนว่า
ใช่ อืม
เป็นสมุนไพรนะครับที่ แก้ไข้ทับฤดูของสตรี
เอา
เดี๋ยวผมจะพูดอย่างนี้
อ่า
คนสัญจรมีอะไรเสริม
ก็ ผมมีก็ FC ของผมที่ เขาเอาไปทานต้มทานเกี่ยวกับพวก ไอพวกอะไรเนี่ยแต่เขาเป็นตาเหลืองพวกตัวเหลืองด้วย
อ๋อพวกแก้ไอ ตาเหลืองตัวเหลืองเขาเรียกว่า เป็นดีซ่านก็ได้ท่านผู้ชมแต่ว่า
อืม
เขามีปัญหาเรื่องของตับ
ใช่ แล้วเขาหายด้วย
แปลว่าสมุนไพรชนิดนี้นะครับหลังจากที่เราไปดูเอกสารงานวิจัยต่างๆนะครับ
อืม ใช่ใช่ใช่
เป็นสมุนไพรในการแก้โรคดีซ่าน
อืม
เป็นโรคตับ ผมจะพูดก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่า ครับผม
ป้องกันตับถูกทำลาย
ใช่
และเป็นสมุนไพรบำรุงตับ
พวกตับอักเสบพวกอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่และที่สำคัญนะ
อ่า
อย่างคนที่เป็นมะเร็งตับอยู่แล้วเนี่ยมันจะยืดอายุของคนที่เป็นมะเร็งตับก็คือขับพิษออกจากตับ
อืม อ๋อ ให้ตับเนี่ยทำงานน้อยลงให้มันดีขึ้น
ใช่ดีขึ้นก็คือยืดอายุของคนที่เป็นมะเร็งตับ
อืม ใช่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 
นี่แหละนะครับก็คือเป็นรวมๆจริงๆแล้วเขามีสรรพคุณที่มากมายและก็โดดเด่นท่านผู้ชม
อืม คือที่เขาฟังดูคลิปจากคนสัญจร
ใช่
แล้วเขาไปต้มดื่มเกี่ยวกับพวก หอบหืดพวก
ครับ
ในระบบทางเดินหายใจนี่แหละ
จริงๆแล้วหอบหืดแล้วก็
อืม
ลด น้ำตาลลดไขมัน
อืม
ก็ใช้ตัวสมุนไพรทางเลือกชนิดนี้ได้ท่านผู้ชม
อืม
หลายๆคนก็เดินเหยียบย่ำเตะบ้างตัดบ้างเอาเครื่องตัดหญ้าบ้างนะครับ
อืม ใช่ ครับ ทีนี้เขาดื่มเสร็จหอบหืดเขาหายเขาดีขึ้น บังเอิญในตัวเหลืองตาเหลืองของเขาก็ดีขึ้นด้วย
ก็หายไปด้วยอันนี้ก็คือวันนี้นะท่านผู้ชมก็คือว่าเขาตัวเหลืองตาเหลืองแล้วเป็นหืดเป็นหอบ
ใช่ อืม อืม
นะครับและมีอาการไอมีเสมหะที่มากมาย
ใช่ใช่
เป็น ความรู้สึกและก็ในการบำบัดรักษาของแฟนคลับนะครับของ FC นี่แหละท่านผู้ชม
ใช่ครับผม อ่า
ฮะ
มาเล่าให้กันฟัง
มาเล่าให้กันฟัง
ประสบการณ์จริงของ FC
แล้วที่สำคัญนะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง
อืม เรื่องอะไรที่ประสบการณ์ FC ของคุณโจ
ที่แบบเห็นเห็นเลยนะ
อ่า
เห็นเห็นเลย
จะเลย
จะเลยนะครับเอาต้นสดนี่แหละท่านผู้ชมเดี๋ยวนะผมถอนต้นสดก่อน
อืม ครับ นี่ใบของเขาเป็นอย่างนี้
ถอนมากไปแล้ว
ใต้ใบเขาจะมีลูกนี่ครับมีลูกมีลูกนี่ครับมีลูก
นะฮะ เอาละถอนต้นสดแล้วกันนะครับอันนี้ต้นสดมันก็ผมก็จะลงมอนิเตอร์ไว้อยู่ข้างระหว่าง
<chuckles> อืม ครับ
คนสัญจรแล้วกับผมนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือรากนะครับ
นี่เห็นรากของเขา
คือถอนมาทั้งรากทั้งต้นอันนี้ต้นมันเริ่มแก่แล้วนะครับ
อืม คือ
ก็จะไม่ค่อยงาม
เอาต้นประมาณนี้แหละ
ต้นประมาณนี้ ท่านผู้ชมทราบไหมว่าเอามาประมาณ1กำมือ1 กำมือนี่ก็ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับก็คือ
ครับ อืม ก็ ให้มันชนกัน
เราหักอย่างนี้เลยอันนี้สมมติว่าเราล้างเรียบร้อยนะครับเอาต้นสดๆนะครับวิธีกินวิธีใช้เลย
อ่า หนึ่งกำมือประมาณ อ่าครับผม
เป็นไข้ทับฤดู
ครับ
เป็นหนักนะ
อ
อันืนี้ประสบการณ์จริงๆแล้ว1ชั่วโมงหายเพียงแก้วเดียว
ม ว้าว
แก้วเดียวจริงๆท่านผู้ชมแล้วก็1ชั่วโมง
โอ้แก้วเดียว
แล้วมีวิธีทำยังไงก็คือล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็น่าจะประมาณ2ต้นได้นะครับประมาณนี้แล้วกำอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่า 1กำนะครับ 1 กำ
อ่าอ่า ครับผม กำให้นิ้วโป้งนี่กับนิ้วชี้ชนกันนะครับผม
ฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับเอาต้นสดนะคนสัญจร
อืม
แล้วก็เอาไปตำ
ไปตำก่อน
ให้ละเอียดก่อนผสมกับน้ำหรือคนจะไปปั่นก็ได้
อืม
แล้วก็กรองเอาน้ำให้ได้ประมาณ1แก้ว
อ๋อไม่ได้ต้มนะเอาไปปั่น
ไปปั่นเขาเอาต้นสดๆอย่างนี้แหละปั่นใส่น้ำหรือตำให้ละเอียดก่อนก็ได้
ใส่น้ำพอขลุกขลิกแล้วไปกรองเอา
แล้วก็เอาน้ำแล้วก็กรองเอา ใช่แล้วกรองเอาน้ำสดๆเลยนะครับเอาต้นสดที่ผมพูดถึงนี้ไม่ใช่เอาไปต้มนะครับ
อ๋อบีบกินสดว่างั้นเถอะ อืม ครับผม
หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นไข้ทับฤดูปวดทรมานมาก
อ่า <coughs>
นะครับ วันนี้เราคุยเรื่องของผู้หญิงบ้าง
แล้วผู้หญิงก็
จะได้ไม่นั่น
ปวดอย่างนั้นนี่โอ้อยู่เป็น2 วันนะ
อ้าวทีนี้
ที่ไปซื้อยาหมอ
ใช่คือเป็นอยู่ 2-3 วันแล้วมันทรมานท่านผู้ชมบางคนถึงขนาดน็อกนะ
โอ้
มันไม่ไหวมันเป็นไข้ทับฤดูเนี่ย
อืม ใช่
ไข้ทับฤดู
ถึงขนาดช็อกเลยก็ได้
นะครับ ใช่ช็อกเลยไข้ทับฤดูของสตรีนะครับเราก็มีวิธีการก็คือ
อืม ฟังไว้ครับ นี่
เอาต้นสดๆประมาณ1กำมือน่าจะประมาณ2ต้นได้ท่านผู้ชม
ใช่ครับผม
ไปตำหรือปั่นผสมกับน้ำแล้วก็มากรองเอาให้ได้ประมาณ1แก้ว
อืม บีบคั้นกรองเอาน้ำนะครับ
ให้ได้1แก้ว
ให้สะอาดเลยครับกรองอะไรบางๆให้สะอาด
ใช่ผ้าขาวบางก็ได้
คือกรองหลายรอบก็ได้เนาะ
หลังจากนั้นนะครับได้1แก้วแล้ว
อ่า
คือสมุนไพรชนิดนี้เขามีรสที่ขม
ต้องผสมน้ำอะไรตอนดื่ม
ผสมสิก็คือเราปั่น
เจือจางเนาะ
ไม่ต้องเจือจางเลยครับให้เข้มๆเลย
โอ้
เข้มๆเลยครับเอา
แล้วดื่มเลย
แล้วก็ดื่มให้ได้1แก้วแล้วก็ ผ้าห่มคลุมโปงเลยท่านผู้ชม
โอ้
ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อคลุม
เพียงแก้วเดียว
ผ้าห่มคลุมเลย
ใช่แล้วมันจะขับพิษร้อนออกมา
อืม
นะครับพิษร้อนในร่างกายนี่แหละเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเพศแม่เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสงสารเวลาเป็นไข้ทับระดู
อืม อืมนี่ครับ
นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ทรมานมากปวดหัวแบบเจ็บทั้งเนื้อทั้งตัวหมดเลยท่านผู้ชม
โอ้ไม่บอก
ตัวงอเลยนะบางคน ขอบอก
ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยถ้า
นะครับ
FC ไม่บอกมาเนี่ยก็จบแล้วเนี่ย
คือ เดี๋ยวนี้ถ้าเราสองคนนะครับก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพร
เออ สรรพคุณทุกตัวเนาะ
ถ้าในคลิปนั้นเรามีสองคน
อืม
ก็คือประสบการณ์
ใช่ครับผม
ล้วนๆท่านผู้ชมประสบการณ์ล้วนๆที่เรามาบอกมากล่าวกันนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ประสบการณ์ของแฟนคลับ
จะ
FC เราแล้วก็คนที่อยู่ข้างๆผมที่เห็นเหตุการณ์มาโดยตลอดนะครับ
ใช่ อืม คือช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับประสบการณ์จาก FC
ใช่
ที่ไปทำตามคลิปที่เราได้ออกไปตั้งแต่แรก
1 แก้ว
อ่า
1 ชั่วโมงผ้าคลุมโปง
อืม
หายเลยครับจากอาการที่ปวดไข้ทับฤดู
โอ้โห สุดยอดเลย
ไข้ คือปวดไอ้นี้มันจะปวดสุดๆนะครับสำหรับเพศแม่อย่างนะครับ
อืม ใช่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 ครับผม
เพศแม่เราก็เป็นเพศผู้นะครับ
<chuckles> สุดยอดครับผมนี่แหละ
แล้วคนสัญจรที่บ้าน มีสตรีเยอะรู้จักหรือไหม
ไม่มีครับ
แล้วเขาพูดถึงเรื่องนี้ไหม
อ๋อก็แนะนำไปแต่ว่า
อ่าฮะ
ก็ยังไม่มีใครกล้ามาบอกประสบการณ์นะแต่มีเฉพาะไอ้ตัวเหลือง
อ๋อประสบการณ์ ตัวเหลืองตาเหลือง
เป็น หอบหืดแต่ว่า
อ๋อหอบหืด
ตัวเหลืองตาเหลืองเนี่ยมันหายไปด้วย
มันหายไปด้วยก็คือเขาเป็นสมุนไพรบำรุงตับไง
เออ ใช่
นะครับ
นี่
ทางด้านสรรพคุณในงานการวิจัยจริงๆท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรในด้านการบำรุงตับ
อืม ใช่ครับผม
ปกป้องตับไม่ให้ถูกทำลายจากสารพิษต่างๆที่เข้ามาในร่างกายแล้วตับต้องไปทำงานหนัก
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นผลดีต่อคนที่เป็นมะเร็งตับเพราะว่าจะยืดอายุ
อืม เพราะว่าเขาก็ช่วยแก้ตับอักเสบ
ใช่ครับ
อะไรด้วยเนาะ
มันบำรุงตับอย่างที่เรากินเมื่อวานนี้เราก็พูดไปแล้ว
เออ <chuckles>
แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าในหัวข้อของแฟนคลับที่เป็น
ใช่ครับผม อืม
ไข้ทับ
ระดู
ระดูท่านผู้ชม
และก็ พวกเป็นหอบหืด
ตัวเหลืองตาเหลืองด้วย
ตัวเหลืองตาเหลืองด้วยมันหายไปด้วยกัน
นะครับ นี่คนสัญจร
อา
ในตำราที่เขียนไว้เนี่ยกับการที่เอามากินแต่ละคนเนี่ย
อืม
บางทีก็อาจจะ7 วันบางทีก็จะ8
อืม
วันบางทีอาจจะ 9 วันบางทีอาจจะ10
ใช่
วันแต่ประมาณแล้วก็คือ7 วันน่ะดีขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้คนที่เป็นตัวเหลืองตาเหลืองนะท่านผู้ชมขอบอกประเภทท้องมารหรืออะไรนะ
อืม อา
ตัวเหลืองตาเหลืองเป็นโรคตับดีซ่านน่ะ
ใช่ๆๆเออเป็นดีซ่าน
กินวันละมัดครับกินวันละมัดแต่มัดแห้งนะ
อา
อันนี้คือมัดแห้งอย่าสับสนนะครับ
<chuckles>
มัดแห้งนะครับกินอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ครับผม อืม
ตัวเหลืองอาการตัวเหลืองตาเหลืองเนี่ยดีขึ้นเลย
ใช่ครับผม
นะครับดีขึ้นเลย
เพราะว่าถ้าไข้ทับฤดูต้องทานสดคั้นเอาน้ำสดครับผม
ใช่
แบบที่คุณโจพูดแต่ถ้า โรคอื่นก็ต้อง กำมือนึงก็ต้ม
เอาแห้งนะครับเอาแห้ง
ครับผมนี่
นั่นแหละเมื่อวานนี้เราต้มให้กินให้ดูแล้วนะ
ก็ให้ดูแต่ว่าเราพูดเรื่องแนะนำโรค
เราก็กินนะครับ แนะนำ
อื่น
โรคอื่นๆ
แต่นี่วันนี้ก็เป็นอะไรที่ FC โทรมาบอกโทรมาคุย
FC แล้วก็แฟนคลับที่นะครับที่
ใช่ครับผม นำไปใช้งาน
สั่งสมประสบการณ์มานะครับที่เราได้บอกได้กล่าวกันนะครับ
<laughs> ครับผม
ตามหลักงานการวิจัยเลยท่านผู้ชมก็คือว่ามันที่มีประโยชน์มากๆนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าหากท่านใดหลุดคลิปพวกเราไปแล้วไม่ได้ดูคลิปเราแล้วก็หรือฟังไม่จบเนี่ย
ก็
นะครับก็คือขาดตอนไปก็คือความรู้ก็จะไม่ค่อยเต็มที่นะครับ
โอ้ถือว่า ผิดพลาดมหันต์เลย
แก้วเดียวไข้ทับระดูนะครับ
หายครับ
ชั่วโมงเดียวผ้าคลุมโปง
โอ
แล้วส่างเลยท่านผู้ชม
้ ตีให้2 ชั่วโมงเลยอย่างโล่งเลย
ฮะแล้วเขาก็กินข้าวได้นอนหลับสบายเลยนะครับ
<laughs> นี่
ในการใช้สมุนไพรสดๆในการตำหรือปั่นหรือคั้นนะครับผสมกับน้ำให้ได้แก้วหนึ่งกินเข้าไปผ้าคลุมโปงนะครับ
อืม
ไข้ทับระดูหายไปเลย
ครับผมนี่
นะครับสำหรับสตรีนะครับผมไม่ต้องทรมานอีกต่อไปสมุนไพรลูกใต้ใบชะงัดนักแลเลยล่ะครับ
ใช่ ลูกใต้ใบครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม